มากินอาหารจีนนะคะแถวบ้านบุฟเฟ่บรรยากาศในร้านนะคะโอ้ยน่ากินมาก คนจะพาดูอาหารนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ บรรยากาศในร้านนี่ครอบครัวใหญ่ พวกไอติมนะคะ เฮ้ยน่ากินอยู่ค่ะ พวกผลไม้ เฮ้ยมีแหนม กินแหนมนะ ชองเช่ตอนนี้ของกินเยอะมากนะคะเมื่อก่อนแบบเรามากินแบบว่าของกินนิดเดียว ตอนนี้ก็เพิ่มตอนกลางวันก็จะถูกนะคะแต่ว่าตอนเย็นอะ ตอนเย็นก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าแหนมนะ
ถั่วลิ
ปอปอเปี๊ยะเรียกว่าแหนม
โอ้เราเป็น
พูดไทยได้
สบายดีสบายดี
How are you
I don't know about Thailand.
เดี๋ยวเราก็มาดูว่ามีอะไรนะคะ เอางี้ขนมจีบกินด้วยกันไหมขนมจีบกินด้วยกันจานอยู่ข้างล่างกินขนมจีบอันหนึ่งนะคะ แล้วนี่อะไร อ๋อเสือหลงเปา เดี๋ยวเราก็มาดูซูชินะคะอันนี้ก็คือเราหนีบหนีบไปให้เขาผัดตรงนู้นได้เราสั่งผัดเหมือนบิลลี่ สั่งผัด
ความร้อน เอาเนื้อนู่นน่ะ
อ่ะ แล้วก็เอาแต่ว่าที่ปารีสมันจะเยอะกว่านี้นะ เราหนีบเสร็จแล้วแล้วก็มาเอาผักนะคะใส่เห็ดคนแบตจะหมดแล้วไป กับตรงนั้นอีก ไปให้เขาผัดนะคะทุกคนอะไรดี วัตถุดิบไทยนะคะทุกคน
เราไม่เอาไส้กรอกด้วยอันนึงมาไส้กรอกอันนึง
น่ากินมาก ไม่มีกับ ให้ดูนะคะทุกคน ว่าน่ากินไหม นี่ก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะทุกคนนี่เราชอบกินอันนี้มาก จะเป็นพวกไอติม ขนมจีบ อ๋อ
คือแบบมาตัดเดียว
อันนี้ก็เป็นพวกอะไรสลัดเอ้ยเอาพริกอะไรไหม อุ้ยน่ากินอยู่นะ โอ้ย
หน้าตาแบบถูกแล้ว
หอมค่ะ
มาแล้วนะคะน่ากินเวอร์ แม็กซี่
ทุกคนเราไปกินกันนะคะน้องโน้น โอนได้แล้วนะคะ
มา
ว่าเราอ่ะจะกินอะไร
ขยับบ้าง
หิวแบบรุนแรงนะคะ มาจากสวนสนุก มากินกันจ้าทุกคน อร่อยมากทุกคน มันจะเป็นซอส อ่าก็มังสเปนนะเธอดิ ซอส ฮะ ซีซวนก็คือแบบเผ็ดนะ
เสฉวน
เสเสฉวนเหรอ มาค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน นี่นะคะ กลับจากสวนสนุกก็มากินอาหารนะคะ แบบหิวพากันหิวโหย บรรยากาศในร้านนะคะ โต๊ะเราก็จะใหญ่หน่อย เรามาตบท้ายด้วยของหวานนะคะ
ห่วงอะไรนะ
อืม น่ากิน
ขี้เกียจหยิบไปไม่ช่างมัน
คือโต๊ะมันสวยนะ
เหมือนแพนด้าเหงื่อออกอะ
อืม
ตรงนั้น
ชอบโต๊ะอ่ะ เป็นโต๊ะกลมๆ ค่ะทุกคน กลับได้แล้วจ้า
จะอ้วกออกมา
อิ่มแล้วทุกคน สบายท้องเลยจ้า ทุกคนเรามากินร้านนี้นะคะ ประจำแถวบ้านป้าย มันก็จะอยู่ใกล้ห้างลีเดิลนะคะ